อร่อยไหม
อร่อยแต่มันไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะ
ไม่หวานอะไร ฉันว่าอันนี้โอเคแล้วเธอน่ะชอบกินไม่หวาน
เอา มาชิม มาชิมดูดิ
เออชอบกินหวานแต่หนูว่าโอเคแล้วเธออย่าเยอะ อร่อยแล้ว เธอว่าไม่หวาน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะสบายดีพี่พี่ FC ทุกๆคนเลยวันนี้นะคะก็มาอยู่ทุ่งนาเหมือนเดิมนะ มากิน
วันนี้มี
นี่เลย ทุกคนน่ากินมาก
<coughs> เมนู กินแจ่วมะขามเนี่ยรสเด็ด
หนูตำเองจ้ะทุกคน
ปลาร้าแซ่บ เก็บเองตำเองได้ถ่ายตอนเก็บมะขามมันเนี่ย
เป็นถ่ายรูปภาพเฉยๆมาจ้าใส่หอมแดง
ถ่ายแต่รูปภาพก็พอแล้ว แซ่บคัก ใส่ปลาร้าแห่งแซ่บเด้
อร่อย
FC คนใดมากินแบบนี้เนี่ยคอมเมนต์กันได้เด้อครับเด้อ กินขี้แตกแล้วมื้อนี้เบิ่งส่ง
อร่อยมาก กินไปพูดคุยไป
ของแซ่บคักบัดนี้ มักอยู่กินปลาร้า
มีต่อนด้วยนะ
อันพริกผงบ่มักปานใดดอก
พี่
คันปลาร้ามักอยู่
เก็บเองจากต้น
คันบ้าน FC คนใดปลาร้าแซ่บๆแนะนำมาในเด้อสิซื้อเอาไว้กิน
แมน หวานไหม
เกือบได้อยู่
เธออะ มักหวาน อันนู้นบ่มักหวาน
กินเปรี้ยวจังซี่คันบ่กินปลาร้าบ่แซ่บดอกคนว่านะความคิดนะ แต่บางคนก็มักพริกผงใส่ผงชูรสใส่เกลือ
อร่อยมากทุกคน
อุ้ยยศแล้ว ตั้งใจมากินมองนี่อีหลีได้เนี่ยสันเฮ็ด YouTube ให้ FC เบิ่งพร้อมเนาะ
มื้ออื่นก็กลับแล้วพี่
มื้อนี้กลับกรุงเทพแล้วบ๊ายบาย
ก็ อะไรนะ คลิปเมื่อวานปังมาก มือพี่ FC ก็บอกว่า เขาคอมเมนต์เยอะมาก <coughs> ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะพี่
ใช้กุ้งด้วยมั้ยเนี่ย
ขอบคุณค่ะฮะ
ใช้กุ้งหน่อยๆป่ะ
ใช้กุ้ง ไม่ได้ค่ะ ไม่มี ก็เรื่องแบบ
ลืม
ไปอยู่ลาวเนาะ เมื่อวานอะทำคลิปไป
ผัวเมีย
ขอบคุณทุก การ support นะคะ
นี่ปลาร้าเป็นตอนเลยพี่น้อง
เขาบอกว่า มีพี่ๆเข้าคอมเมนต์อะก็อ่านทุกคอมเมนต์นะบางคอมเมนต์ไม่ได้ตอบก็ ขอกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ คอมเมนต์ก็ไม่ได้อ่านนะ อ่านไม่หมดก็มีค่ะ เขาบอกว่า อยู่ไทยอ่ะดีแล้ว ก็ เป็นคำถามที่ดีค่ะ คนลาวมาเอาผัวอยู่ไทย อยู่ไทยอ่ะดีแล้วก็ สำหรับหนูก็เป็นคำถามที่ดีเนาะ
สะดวกสบายเนาะ
สะดวกสบายด้วยค่ะ กินไปคุยกันไปคุยไปด้วยนะคะ ก็ตั้งใจแหละค่ะว่า ได้ผัวไทย ก็อยู่ไทยค่ะ เพราะว่า พวกแบบขาย อินเทอร์เน็ต หรือว่าทำ YouTube อะไรพวกนี้ค่ะพี่ๆอยู่ประเทศลาวอ่ะมันลงไม่ได้นะ เน็ตก็ไม่แดง อันนี้ไม่รู้ว่าใครลงได้ไหม
มาถึงที่เราใช่ปะ
เพราะว่าเราสมัครอยู่ที่ไทยเนาะแต่ถ้าแก้ ได้ไหมอันนี้ไม่แน่ใจนะ เขากินได้เยอะถ้าแบบ เป็นปลาร้าทุกคนแบบพวงใหญ่มาก มีใครดูคลิปนี้กี่ทุ่มคะ พิมพ์บอกด้วยนะคะ กินโอ้ยทุกคน อยู่ที่บ้านเขาบอกว่า จีกปลาแดกแตงเทศบ่ขึ้นแมนบ่เด้ ขออภัยคนไม่กินปลาร้าด้วยนะคะ อร่อยมาก
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บเลยพี่น้อง ปลาร้าบ้านไผ่แซ่บๆแนะนำเด้อเดี๋ยวไปซื้อมากิน นี่ฉีกนะ มาครึ่งโต
อร่อย แซ่บคัก
ผู้ใดอยากน้ำลายไหลก็บอกหน่อยเด้อ บ่ต้องเขิน บ่ต้องอายดอก
แซ่บอีหลี
โอ้ย ลูกว่าอยากกินแจ่วบักขามบ่วะ
เขาบอกว่า ว่าจะถามไหนๆ ก็อัดคลิปแล้วเนาะ เขาบอกว่า คนลาวอ่ะ กลัวแต่ฝั่งไทยอ่ะ เจ้าชู้ แล้วก็ อะไรนะ แบบ
ชอบมีเล็กมีน้อย มันอยู่ที่ผู้ชาย นิสัยคนมันบ่เกี่ยวดอก
อันนี้ก็จริงนะ
มันอยู่ที่นิสัยคน บางคนมันบ่เกี่ยว ผู้ชายบางคนก็บ่รู้จักพอเนาะ มีเมียแล้วก็อยากไปมีเล็กมีน้อย
แต่ว่าถ้าผู้หญิงเอาลูกกลับลาวอ่ะ เธอว่าไงอ่ะ แบบกลับไปเรียนที่ลาวอย่างเงี้ย เธอจะยอมไหม
ไม่เห็นด้วย
ทำไมอ่ะ
มันยากกว่าอยู่ไทย ไทยมันง่ายกว่าทุกอย่าง ง่ายกว่าหลายแบบหลายอย่าง การศึกษา การอยู่การกิน การใช้ชีวิตสะดวกสบายกว่า
ให้ไปอยู่ 1 เดือนไปไหม
ปิดงานไปบ่ได้อยู่แล้ว โอ้โห แซ่บคัก
อร่อยมากพี่ๆ
แซ่บจนเหงื่อแตกแล้ว ฮะ
ทุกคน ไป แซ่บแฮง ป้าเพิ่นว่าป้าบ่กินตำทีแรก ป้าว่าป้าท้องเสีย ก็เลยบ่ได้แบ่งให้ป้า ป้าลาวว่าบ่กิน ปลาแดกอร่อยมาก มีแต่คนถามว่าแฟนอยู่จังหวัดไหน
อยู่ศรีเกษ อยู่อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีเกษ ตำบลดงกระเม็ด <coughs> พูดภาษาส่วย ภาษาเขมรเว้าได้หมดแหละ ส่วยแต่กำเนิดอยู่บ้านนี่ ส่วยหมดทั้งบ้าน แต่ก็พูดเขมรได้ ซีบาย บอกละฮอง บัง แม่เอาบังโอน
แล้วมันพูดได้กี่ภาษา
ส่วยเขมรลาวไทย 4 5 5เขมรภาษาอังกฤษได้เล็กน้อย
อืม Hello you okay?
จ่าโดยก็ภาษากุยเนาะ ซีบายก็ภาษาเขมรกินข้าวก็ภาษาลาว กินข้าวก็ภาษาไทยภาษา สากล
อืม
ของคนไทย
ไม่ไปแล้ว
ภาษาอังกฤษกินข้าวอย่างวะจำไม่ได้นะ จำได้แต่ How old are you? I'm fine, thank you.
โอ้ยยิ่งเผ็ดอยู่
พูดห้าภาษาได้นี่เด้อ
อืม
สวย ภาษาสวยภาษาเขมร
อืม
ภาษาลาว แล้วก็ภาษาไทย
อืม
ภาษาอังกฤษได้
นิดหน่อย
นิดหน่อย How old are you? I'm fine, thank you.
อืม ดูโอ เค
Where are you going? Where are you going? คุณกำลังจะไปไหน
อืม เรียนมากี่วัน
I love you ผมรักคุณนะ I love you to sky รักคุณเท่าฟ้าได้อยู่บางคำ โอ้เริ่มเผ็ดแล้วบ่ไหวแล้ว
เขากินนิดเดียว กินไม่เยอะหรอก
มาก็กินได้หลายอยู่ปกติคัน
ในถุงก็มีถ้าจะเอาแบบอ่อนๆ
บ่ใส่ปลาร้าบ่กินดอก
อืม แซ่บครับอืม ถ้ากินได้หลายคนยังแซ่บพี่
คนเว้าภาษาส่วยได้เปรียบ
เปรียบป่ะหยัง
ส่วยที่เว้าได้ทุกภาษานำได้เปรียบ เว้าเขมรก็ได้ เว้าไทยก็ได้เว้าลาวก็ได้เนาะ เว้าคนส่วยที่เว้า บาง แต่บางหมู่บ้านเว้าเขมรเป็นอย่างเดียว
อ๋อเหรอ
เว้าส่วยบ่เป็น
อืม
ฟังก็บ่ออก
ขมิ้น ขมิ้นกับสวยแตกต่างติ
แตกต่างตัว มันก็แตกมาจากกันนั่นแหละ
อ๋อ
เริ่มบ่ไหวแล้วเผ็ด
ไม่ไหวก็ไม่ต้องกินแล้ว
เอาน้ำมัน
คุยก็ได้ อืม
กินหลายอยู่เนี่ยปกติกินบ่หลายไปนี่ดอกบ่มักเปรี้ยวนะแต่มันมีปลาร้าแล้วมันจะตัดกัน
อืม อร่อย
จากกระเนาะแอมเนอร์คุยตัวเอง ก็แต่กระเนาะก็จะโดยบืนนะแค่โดยดิบตะเตาใจกระเนาะก็จะบืนแล้วยุ่งยากมันคุยจาง่ายๆนะ <coughs> มีคอมเมนต์หนึ่งที่ว่าเมื่อวานทำไมต้องพูดเสียงในฟิล์มเอ้าภาษาบ้านเกิดเจ้าของเนาะบ่ให้ไว้บ่ให้เว้าเองไหน
อืม อืม
บางคนก็อยากฟังคืออย่างนี้ FC บางคนก็อยากฮู้ว่า เว้าเสียงในฟิล์มคือเสียงภาษาบ้านเกิดบ้านเจ้าของมันมีส่วยกับเขมร
อืม
บางคนเมื่อวานมีคอมเมนต์ FC คนหนึ่งบอกว่าทำไมต้องพูดเสียงในฟิล์มมาสั้น มาเว้าอย่างไรเนาะสำเนียงมาสำเนียงภาษามาจาก ตั้งแต่โตตั้งแต่เกิดแต่เด็กหน่อยเลย
แต่เกิด บ่ลืมถิ่นว่าจั่งซี้ซะ
ตื่นมาก็เกิดมาก็ เว้าได้เลยเด้ภาษาส่วยเนี่ย เสียงในฟิล์มเนาะ
อืม
เขมรก็โตมาแล้วค่อยเว้าเป็น
อืม
คัน เว้าก็บ่ได้เว้าบ่เป็นแต่ทีแรกเด้เขมรเพราะว่าเราเป็นส่วยแต่กำเนิดบ้านอ้วนนะบ้านตาดน่ะ
อืม
ส่วยแต่กำเนิดอยู่อำเภอขุขันธ์ตำบลดงกระเม็ด
ก็มีคนบอกหนูเนี่ย เป็นหยังคือแบบบ่บอกภาษาลาวแบบนี้อะเฮ้ย
เว้าก็ม่วนเด้ภาษาส่วยภาษาเขมรเนาะบางคนก็อยากฟังในคนไทย FC คนไทยจังซี่
แล้วแต่ผู้มัก
ว่า ภาษานั้นแปลว่าหยัง
อืม แต่เห็นคอมเมนต์ FC อยู่ หน้าตาคือนักมวยแถวนะ
น้องสายบัวขาวเนาะ
<laughs>
<coughs> เป็นพี่น้องกัน
เป็นพี่น้องกันทุกคน
เคยต่อยเทื่อเดียว โอ้ตอนอายุเท่าไหร่10 ขวบ
ต่อยจริงเหรอ
ก็ต่อยจริงสิต่อย
อืม
ขึ้นเวทีเลยไปเที่ยวเกาะเสม็ดที่พี่สาวทำงานอยู่
อือหือ
แล้วก็มีจัดมวย เทศกาลให้นักท่องเที่ยวดูใช่ไหมอยากต่อย
อืม
ก็ ไปประกบ ไปตั้งแต่เช้าแล้วประกบคู่บ่ได้ มาได้ตอนสายๆแหละแต่ไปเจอมวยในค่ายเขา นี่โดนศอกแตกยังรู้เลยนี่แพ้แตกเขาจับแพ้ เลย
หน้าตาบ่ผ่าน
พี่เลี้ย งโบกผ้าขาวเลยว่าพอ
<laughs>
ได้ค่าตัว250แล้วนะถ้าจำไม่ผิดนะตอนนั้นนะ ตั้งแต่สมัย อายุ10กว่าขวบมูน
อืม
15ขวบเลย16 17ขวบเลยถ้าจำไม่ผิดนะ
อืม
ประกบคู่ได้แล้วก็ไปซ้อมปั้มกับพี่เขย
อืม
แฟนพี่สาว คนที่อยู่บ้านตะดมนะ ประกบไล่แขนนะยังประกบจับกันซื่อแต่ไปเจอมวยในค่ายเนี่ยเขาเคยเขาเป็นนักมวยในค่ายเลยเขามาเที่ยว
นักมวยเก่า
เทศกาลคือกัน
อืม
เขาก็บอกฮู้เขาอยากต่อยเนาะอยากลองเบิง
<laughs>
ก็โดนศอกแตกไง เคยต่อยมาเที่ยวเดียวตั้งแต่
ไม่ เรื่องของเรื่องอ่ะ ไปจับคู่กับ นักมวยในค่ายเขาด้วยนะ
เขาเป็นนักมวยในค่ายมาจากสุรินทร์เลย
อืมเขาเก่งอยู่แล้วอืม แต่เราไม่ได้เป็นอะไรเลย
จับไปแล้วมีคนมาบอกว่านักมวยในค่ายเขาไปสิบฮู้คนอยากต่อยเนาะก็ลองเมืองแล้วแพ้ชนะจะว่าเป็นเกมกีฬาเนาะ ถือเป็นประสบการณ์ไปแต่เขา
ก็ใส่มัดเดียวเท่านั้นแหละคิ้วแตก <laughs> อารมณ์สองเหรอ
โดนศอก <coughs> โดนศอกแตกได้เลือดอาบ เขาเอาขึ้นรถไป ไปปฐมพยาบาลนะไปเย็บนะอยู่อนามัยอยู่เกาะเสม็ดนะอยู่ระยองนะ
อืม
จำบ้านเลขที่บ่ได้เลยนอนหงายไปเลือดไหล <laughs> ไผบ่เคยต่อยบ่ฮู้ดอกบางคนอยู่ข้างเวทีเนี่ยสั่งเอาสั่งเอาเออมึงคือบ่ต่อยมึงคือบ่ต่อยมึงคือบ่เย็บมึงคือบ่ถีบแต่คนอยู่บนเวทีสิตาย
ที่ไหนได้กูจะตายแล้วอ่ะ
คนเว้าคนสั่งเว้าง่ายแต่คนอยู่บนเวทีมันต้องใช้แห้งต้อง
อืม
อยากต่อยบางทีมันคิดได้แต่ทำไม่ได้เพราะว่ามันหมดแห้ง
อืม
ประกบจับตีกำตีกันเนี่ยศอกต่อยมัดยังเตะเนี่ยโอ้ยอยากเตะให้มันตายนะแต่ขายกสิบ่ขึ้นอยู่หมดแห้งเนาะ
อืม
ตอนคนอยู่ข้างเวทีเนี่ยเว้ยเสียคือสิตายเนี่ยกระโดดดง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 ว่าอยากให้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
อืม
ผู้ใดบ่ได้ขึ้นเวทีเองอะบ่ฮู้ดอกเสื้อผมเคยต่อยมาแล้วเทื่อนึงน่ะแต่เขาสั่งนั่นแหละ
อืม
เฮ้ยมึงคือบ่ศอกมึงคือบ่ศอกว่าซั่น
<laughs> ที่ไหนได้ก็ศอกเราแล้ว
จังหวะที่เขาสิศอกเขาโดนก็ศอกก่อนมันแล้วบัดนี้
อืม
โอ้โหอิ่มแล้วเด้อ กินหมดหลายเลยนี่
มืดแล้วทุกคนอากาศก็เลย
สว่างดีเด้อมองในมื้อนี้มาเออ
อืมวันนี้
เมื่อวานบ่สว่างส่ำนี้เด้
เออ วันนี้สว่างนะ ฟ้าเต็มใจหรือเปล่า ตีกันทุกคนตีกันก่อนจะมาอัดคลิป
บรรยากาศดีอยู่
เหนื่อยเลย
มีหยังก็ทักทายคอมเมนต์กันได้เด้อภาษาสวยภาษาเขมรเว้าได้หมดแหละ เนาสระนาล่ะเนาสระนาเนาสแรนเนาบุรีรัมย์ เนาภูสิงห์เนาไอเนาตะโกลเนาไอก็ ทักทายบ้านเด้อใหญ่บ้านอ้าวแห่งเขมร
อร่อยมาก
เพราะทรินไอ้มัธยมขยายโอกาสอยู่บ้านกันจานเนาะ ก็ใหญ่ภาษาเขมรเองก็ตะเนียเขมร ก็ตะโกนเขมรแล้วกันจานบิงสวาย
อืม
ไอ้นู่สระอะไรนะ กันจานบิงดองกระเม็ดแล้วก็น้องวิงปอง นะก็มีเพื่อนเรียนนู่นกันก็เตะเขมรอ๋อ
อืม
นาน้องบิบิดเนี่ยก็ทักทายบานเด้อ อยู่ตะไบรมาเลยละตะไบรจะกันง่ายนะ ตุกตะซีมึงกอก
ว้าย
ไม่ไหวก็พอ
อร่อยมาก
หมดเยอะเลย
ไม่หาตัวอ่อนๆอ่ะ มันอ่อนหมดแล้ว
แจ่ว
อืม
แจ่วหมดไปครึ่งจานเลยเนี่ยเมื่อกี้เต็มจานเลยแจ่วปลาร้านะ
ชีสเต็ม ตัวไอแล้ว
สมใจอยากแล้ววันนี้ แต่ไม่ได้กินโดนแล้วเนี่ย เก็บเองทั้งบักโดนเอา เกี้ยวแล้วไปดึงเอาให้ล่วงลงมานะต้น มะขามยังไงนึง แสบท้องเลิกกินหลายเท่าน่ะ กินให้ FC น้ำลายลายเลนซื้อได้นี่
ขออภัยน้ำเด้อคนแบบน้ำได้หลายเด้อ
นี่ฉีกอย่างสิมีข้าวเหนียวห่อนๆเลยเว้ย
แค่นี้ก็อร่อยละ กับไข่เจียว
ไม่มีข้าวเหนียวจำเนาะ
พี่ๆกับไข่เจียวก็อร่อยละ
มีลูกโดดหน่อยๆกันเลยตัวแซ่บกัน พอยัง
เดี๋ยวก็จะไปละ ลำลาพี่ๆ FC ก่อนเลย บายมาเยี่ยมบ้านวันไหนก็จะคู่กันแบบนี้ให้ดูนะคะแต่ว่ากรุงเทพอาจจะไม่มีเวลาเท่าไหร่
กรุงเทพบรรยากาศมันไม่ค่อยมีบรรยากาศแบบนี้หรอก
ส่วนมากมีแต่หนู ใช่
จะมีโอกาสได้ไปนั่งถ่ายที่สวนที่แถวกรุงเทพให้ดูอยู่เนาะที่สวนมีอยู่เยอะแยะ
ใช่
ทางเขาสิไป
อ่ะพี่ๆจบคลิปกันแค่นี้นะคะ
ทักทายกันได้เด้อได้กูโทบินดัวแซมไซกันแน่ทักทายจาด้วย
เดี๋ยวกินต่อก่อน กำลังอร่อยไปก่อนนะคะพี่ๆฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะคะผู้ผิดประการใดต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ตรงนี้นะคะ
แค่นี้ก่อนเด้อ
ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ